โอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมาจกปูนให้คน ให้คนดูแบบอึ้งแล้วเอาไปทำตามอย่างเงี้ยคือแบบวิธีการจกปูนของ สามเค มันจะตึงมันจะ มันจะก๊อตมันจะอะไรสักแค่ไหนแล้วก็ น่าจะตึงอยู่อ่ะของ สามเค อ่ะมันก็ธรรมดานะ ไม่มีใครเอา สามเค ลงนะผมจะจกแล้วผมจะเอาไปเก็บนะเดี๋ยวเกมทีแบบไม่ได้กลัวนะเกมทีมันเกมเยอะขี้เกียจรอนะฮะ แบบเกมเยอะไปอ่ะบางที สามเค ขี้เกียจ สามเค ไม่ปลื้มอ่ะ ใครอยากเป็นลูกศิษย์ สามเค ก็ คอมเมนต์นะคอมเมนต์ไว้นะ เดี๋ยว สามเค จะมาเป็นลูกศิษย์นะสายไฟเอ็มนะครับ อืม ตำรวจจะไล่ใครนี่ผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่า เพราะว่ามันมันเหมือนฟอร์มจะไล่ผมนะฮะเมื่อกี้แต่ก็ไม่รู้ว่า จะไล่ผมหรือเปล่านะฮะ จะตกลงจะไล่หรือเปล่านะฮะเมื่อกี้
อ๋อได้ครับ
น่าจะไม่นะครับ
คุณแอคอะเหรอ
เฮ้ยเอาเราอะเฮ้ยไอ้นี่ก็มาคุยโทรศัพท์อะไรเนี่ยใครเนี่ยเดี๋ยวโบกโบกนะเดี๋ยวโบกนะเจอ
โอเค
สามเค โบกนะ เจอ สามเค โบกนะครับ สามเค บอกไว้นะ
นี่ไงฟ้ามาแล้ว
เจอ สามเค โบกก่อนนะ เราต้องเอาค่าปรับสามพันห้าคืนนะ
เนี่ยเขาอยู่กระดาษกลางนะเธอ
<laughs> เมื่อกี้นี่คือแบบผมเกมไง
ได้
แล้วมันก็เลยจะแบบแปลกๆนิดนึง นี่คันนี้ยังไม่ได้ลองลืม มันเป็นการเหินของ สามเค รอบนี้ สามเค จะเหินแบบให้มันดีที่สุดครับ เห็นไหมขนาดถอยก็ผมยังถอยไม่ชนเลย ผมจะเอาอะไรมาเกมผมดูว่าถูกป่ะ เราจะขึ้นไปจบข้างบนดีกว่า ไม่อยากจบข้างล่าง ตำรวจมันเหลี่ยมตำรวจมันเหลี่ยมเยอะ โอ้ อันนี้คือโชว์ชนไปทีนึงเมื่อกี้นี่คือ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวมันชนไงเดี๋ยวมันชนใหญ่ไง อันนี้ก็ชนเล็กๆไปก่อนนะฮะ เอาแล้วโอ้จบแล้ว นี่พอดีเลย มันฉี่มามันเจอผมเนี่ยโอ้ยทำไมอะดวง สามเค ทำด้วยอะไรเนี่ยเออผมก็งงเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่เคยกลัวหรอก สามเค มัน ยังไงมันออฟเยียอยู่ละเดี๋ยวคอยดูการเหินของ สามเค นะ จะเหินไหนจะเหินใหญ่เลยเหินโอเวอร์เลยหรือจะเหินไหนเอาเหินได้หมดนะ สามเค อ่ะ สวัสดีครับคุณตำรวจคุณตำรวจสู้ผมไม่ได้หรอกครับแค่นั้นแหละ อะไรอะไรอะไรหลวด สามเค มันตึงอยู่แล้ว อะไรเห็นไหมเห็นไหมระดับ สามเค มันจุกมันจุกโหดเว้ยคือแบบ มันตึงอ่ะไอ้เนี่ยไอ้นี่มันตึงมากเลยนะ ไอ้คนซื้อ สามเค เนี่ยมันตึงมากอ่ะ โอ้โหมันจะยิงผมข้างมันจะยิงมันจะรอบยิงหลังผมมันจะรอบยิงหลังผมมันจะรอบยิงหลังผมอุ้ยมันจะรอบยิงหลังผม เฮ้ย เฮ้ยมันยิงผมไม่โดนดูคือแบบผมขับรถโลกมากแล้วเมื่อกี้คือแบบโลกจัดอะ ผมต้องดูหลังตลอดนะเพราะว่ารถตำรวจมันแรงมากผมต้อง เลี้ยวปาดมัน งั้น อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่ดู <laughs> ผมไม่ได้ดูเมื่อกี้ดิ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คือผมไม่ได้ดูจัดเลยเมื่อกี้นะจนแบบจนร้อยยี่สิบโลเข้าไปเลยจนรถทำงานของผมด้วยอ่ะ คือผมไม่รู้นะว่ารถใครอ่ะก็ผมขอโทษด้วยนะคนที่แบบ ที่ผมที่ผมขับชนเมื่อกี้ก็ขอโทษด้วยเนาะ ผมขอโทษด้วยจริงๆนะฮะ เฮ้ย
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ตำรวจจะได้อุ้ยอ่ะไปสามเคขับรถตึงไง ตึงกว่าสามเคน่าจะไม่มีแล้วอ่ะ จริงก็ตึงกว่าสามเคน่าจะไม่มีแล้วอ่ะ จะเอาสามเคลงป่ะ ไปแล้วจ้าเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยยังไม่โดนดู ดูดูไม่โดน มันจะขึ้นตรงไหนวะคุณดูผมโลกอ่ะผมโลกกับโลกมักลีแต่ตอนนี้เล่นกันยุบ ขับไปขับไป โอ้โหผมขับรถโลกมากเลยอ่ะ มันจะเอาผมให้ได้วะพวกเนี้ยพวกนี้มันตึง เดี๋ยวผมดิพวกนี้มันตึง พวกนี้มันตึงไอ้พวกเนี้ย แต่ผมก็ตึงไม่แพ้พวกมันหรอก เอาความจริงอ่ะ แต่ผมก็โลกเหมือนกันนะขับไปเล่นไปรถเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเหินเดียวหลุดละคนดูผมต้องเหินเดียวหลุดละ เหินรอบนี้ถ้าเหินพังก็คือน่าจะได้วิ่งนะครับคุณดู คือเป็นกำลังใจให้คนชื่อ สามเค ด้วยแล้วกันนะ เป็นกำลังใจให้คนชื่อ สามเค ด้วยแล้วกันด้วย โอ้โหเท่เลยวะ แบบนี้ มันอยู่ไม่โดน <laughs> ตำรวจนี่มันกักจริง ตำรวจมันโง่
ใจเย็นน่ะนะอุ้ย
โอ้นั่น อุ้ยคุณตำรวจนะคุณตำรวจจนผมมา
โอ้พี่เลี้ยวมาตักหน้าวันนั้นอ่ะขอโทษ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือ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 ว่าให้แล้วกันนะ คือแบบถ้ากูเกมก็ลดให้กูด้วยละกัน เฮ้ย พี่กูโลกมากเลยตอนนี้ เฮ้ยคนขึ้นแล้วคนดู อุ้ยทางตันไอ้เหี้ย ทางตันทางตันทางตัน ทางตันกูก็ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดิไปดิ ไปดิลูกไปดิลูกไปดิลูก อย่าลกอย่าลกลูกอย่าลกลุกลุกลุกไปลูก เฮ้ยไปลูกอย่าลกลูกไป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 ให้รอดนะลูกนะ ไปไปไป ยูฮู ไปรอดนะลูกนะ ไปรอดนะลูกเด้อ เฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว
จากหลัง
คุณตำรวจยิงทำไมอ่ะคุณตำรวจ
ขออนุญาตใส่กุญแจมือครับ
นะครับได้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  คือเมื่อกี้ผมจะฟอร์มขึ้นรถตำรวจนะฮะแต่คือ <laughs> ตำรวจมันล็อกรถแล้วมันล็อกได้ไงวะผมยังไม่เห็นมันยกกุญแจเลยอ่ะเวลาล็อกกุญแจมันต้องยกมือจิ๊กจิ๊กจิ๊ก
ของมีรถมีของมีอะไรบ้างเช็คหน่อยเช็คหน่อย
โอเคครับผม คนชื่อสามเคผมบอกละ เหินไม่เคยเหินไม่เคยรอดเหินเท่ากับเกมของ สามเค นะฮะ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับเกมทุกหมู่ สามจี ฉายาเธอ